สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารวมคลิปการลงพื้นที่นะครับที่ใช้มอไซค์ในการเข้าพื้นที่นะครับไม่ได้ขี่รถไฟนะครับวันนี้เราก็จะมา อัปเดตนะครับตั้งแต่ช่วง คลองไผ่นะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับผมช่วงมวกเหล็กเลยนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นช่วงคลองไผ่นะครับสำหรับ ความคืบหน้าช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านก็คือ เท่าที่ผมได้ยินมาจากผู้รับเหมานะครับตอนนี้เห็นบอกว่างานเสาเข็มเสาสุดท้ายก็ได้ดำเนินการเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้ก็คงเหลือแค่งาน footing นะครับแล้วก็งานทางระดับดินนะครับซึ่งช่วงคลองไผ่เนี่ยมันก็จะมีทั้ง ทาง ยกระดับแล้วก็ระดับดินนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีสภาพตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับทุกท่าน ช่วงที่เป็นพื้นที่งานระดับดินนะครับผมเข้าไปไม่ได้นะครับซึ่งตรงช่วงบริเวณนั้นมันก็จะมีการระเบิดหินด้วยนะครับเลยทำให้ได้ ถ่ายเฉพาะช่วงที่เป็นทางยกระดับแบบนี้เลยครับผม เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมฮะทุกท่านตอนนี้ก็มี ฐาน footing ช่วงบริเวณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลือแค่งานเตรียม รอเสาขึ้นอย่างเดียวนะครับสำหรับช่วงคลองไผ่เนาะก็ถือว่า ภายในปีใหม่นี้นะครับก็น่าจะเห็นเสา ยกระดับของช่วงคลองไผ่เนี่ยขึ้น หลายตัวอยู่เหมือนกันครับทุกท่านเห็นไหมครับก็ตอนนี้ก็เหลือแค่รอเสาอย่างเดียวนะครับซึ่งสัญญาที่ สามขีดสี่เนี่ยก็คือดูแลมาจนถึงช่วงคลองไผ่เลยครับยาวจนไปเกือบจะถึงช่วงเข้าอุโมงค์ลำตะคองเลยครับก็อยู่ภายใต้ผู้รับเหมานะครับที่ชื่ออิตาเลียนไทยดีไวลอปเมนต์นะครับผมเนี่ยครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าครับความคืบหน้าตอนนี้นะครับสำหรับสัญญาที่ สามขีดสี่ เข้าใจว่า ก็น่าจะรวมแล้วนะครับทั้งหมด น่าจะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับเดือนตุลาคมนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ เริ่ม หล่อเสาสูงหลายตัวแล้วเห็นไหมครับ ก็ในอนาคตก็ อีกไม่ช้าครับภายใน ปีใหม่นี้ก็น่าจะได้เห็นเสาตอม่อขึ้นครบทุกตัวแน่นอนนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับ ตามจริงสัญญาที่ สามขีดสี่ เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็น ทางยกระดับนะครับด้วยนะครับก่อนที่จะเป็นตรงจุด ข้ามรถไฟนะครับผมก็เกือบจะถึงจุดสิ้นสุดสัญญาเลยครับที่จะไปเชื่อมกับตัวสัญญาที่ สามขีดสองนะครับซึ่งรับผิดชอบโดยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการนะครับก็คือ นวรัตน์พัฒนาการก็จะรับช่วง อุโมงค์ทั้งหมดเลยครับก็ยาวมาจนถึงอุโมงค์คลองไผ่เลยครับซึ่งอุโมงค์คลองไผ่เนี่ย มันก็คือเขาก็จะสร้างออกมา จนถึง ทางข้ามรถไฟนะครับช่วงที่จะไป คลองขนานจิตเลยครับทุกท่านนั่นแหละก็ประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้าสามารถเข้าไปจุดนี้ไปได้นะครับทุกท่านก็หลังจากนี้ก็เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเปลี่ยนเป็นระดับดินแล้วครับแต่ว่าเรา ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้นะครับทุกท่านก็เลยทำได้แค่ถ่ายบริเวณรอบๆนะครับเพราะว่าตรงบริเวณ ตรงนั้นนะครับก็จะ มีการลดระดับนะครับจากทางยกระดับนะครับเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับทุกท่าน แล้วก็จะเป็นทางระดับดินจนไปถึง บริเวณทางข้ามรถไฟที่จะไป คลองขนานจิตนะครับถึงจะเป็นยกระดับข้ามอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็มีประมาณนี้นะครับเท่าที่ถ่ายได้นะครับ โอเคนะครับหลังจากนี้นะครับพอเสร็จจากคลองไผ่นะครับเราก็ลงมาดูที่ลำตะคองนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงต่อกันมาเลยครับผม คือ พอมาถึงสถานีคลองไผ่แล้วก็จะ เข้าไปในอุโมงค์ลำตะคองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะออกมาจากอุโมงค์ลำตะคองแล้วก็จะมา ลงมาในเขื่อนลำตะคองแบบนี้เลยทุกท่านเห็นไหมครับตรงที่ผมกำลัง ถ่ายทุกท่านดูไกลตรงนั้นก็คือแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงนะครับก็คือออกมาจากอุโมงค์ตามที่ท่านเห็นตรงนั้นเลยครับแล้วก็ เดินทางเป็นเส้นตรงลงมาในเขื่อนลำตะคองเลยครับอันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำของเขื่อนลำตะคองนะครับถ้าเทียบกับตัว เสาตอม่อนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะจะห่างกันกับเสาตอม่ออีกประมาณ แค่หนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับระยะทางนะครับก็ถือว่าไกลกันอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านก็ปีนี้ไม่น่าจะท่วมแน่นอนครับผมน่าจะรันงานได้สะดวกดีนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น พื้นที่กว้างๆนะครับก็ถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าในเขื่อนลำตะคองเขาต่อสเปนได้กี่ตัวนะครับ ก็เท่าที่อัปเดตนะครับไปแล้วนะครับทุกท่านตอนนี้ก็คือสเปนณเดือนตุลาตอนนี้ก็ต่อได้ทั้งหมด สามสิบห้าสเปนแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับก็ถ้าคิดเป็นระยะทางก็ยาวหนึ่งกิโลแล้วครับทุกท่านกิโลนิดๆนะครับคูณสามสิบสองเข้าไปก็ประมาณนั้นนะครับสามสิบ สามสิบสองเมตรนี่แหละครับ ก็ถือว่าก็ค่อนข้างคืบหน้าช้าอยู่พอสมควรนะครับผม ปีนี้นะครับถือว่าโชคดีหน่อยนะครับที่น้ำ ไม่ท่วมนะครับอย่างปีก่อนๆนะครับ การก่อสร้างบริเวณช่วงเขื่อนลำตะคองนี่คือโอ้โหเคลื่อนที่ไปได้ช้ามากนะครับเพราะว่าตอนนั้นคือ เกิดปัญหาว่า น้ำมันท่วมชุดโครงสร้างนะครับเลยทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยเข้ามาทำงานไม่ได้เลยครับทุกท่าน แต่ว่าปีนี้โชคดีหน่อยตรงที่ว่าน้ำอยู่ไกลมากเลยครับไม่น่าจะมาท่วมตรงบริเวณนี้ครับทุกท่านเลยทำให้ปีนี้เนี่ย การดำเนินการก็ทำได้สะดวกนะครับน้ำไม่ได้ท่วมเลยครับเห็นไหมครับตอนฝนตกมาก็ มีแค่เละอย่างนี้เฉยนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ ถือว่า ปีนี้นะครับ สามารถดำเนินการได้สะดวกเลยครับไม่มีปัญหาในด้านน้ำแต่อย่างใดนะครับท่าน เนี่ยครับผม ช่วงที่เรากำลังเดินการถ่ายไปตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะเดินทางไป ทางซับม่วงนะครับ ก็คือหลังจากนี้นะครับเส้นทางมันก็จะไปขึ้นฝั่งนะครับตรงบริเวณที่เลยสถานีจันทึกมาสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตรงโค้งรถไฟนะครับแล้วก็ แนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะขึ้นจากลำตะคองเนี่ยคือตอนนี้ก็คือถ้าเทียบกับรถไฟทางไกลเนี่ย แนวเขตของรถไฟความเร็วสูงก็คือจะอยู่ในฝั่งซ้ายมืออยู่นะครับแต่พอตรงถึงทางขึ้นปุ๊บเนี่ย เส้นทางก็จะทำการเปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนจากซ้ายมือมาอยู่ที่ ขวามือทันทีครับทุกท่านเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นความคืบหน้าของช่วงบริเวณ เขื่อนลำตะคองนะครับก็จะทำได้ประมาณนี้นะครับทุกท่านตรงบริเวณข้างหน้าก็เป็นจุดสิ้นสุดที่เขาได้ทำไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทางผู้รับเหมาเองเนี่ยก็ได้วาง รอนเชอร์ไว้ทั้งสองทางนะครับในอนาคตเขาก็น่าจะ นำผู้รับเหมาเข้ามาทำงาน ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ติดสองข้างก็ยังดีกว่าติดด้านเดียวนะครับก็ ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยนะ พอออกจากฝั่งลำตะคองไปแล้วนะครับหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านไปที่ฝั่ง ของท่ามะนาวนะครับซึ่งบริเวณท่ามะนาวเนี่ย ก็จะเป็นจุดที่เขาก่อสร้างตัวสถานีความเร็วสูงปากช่องด้วยนะครับทุกท่านเนี่ยครับอันนี้ก็เป็น สถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับโดยฝั่งท่ามะนาวเนี่ยก็จะ อ่าคือจะมีแนวเขตเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับตอนที่ มันเดินทางมาถึงตรงสถานีซับม่วงนะครับ ก็จะขนานกับเส้นทางมาสักช่วงหนึ่งนะครับทีเนี้ยพอมาถึงตรง บริเวณช่วงที่จะถึงต้นจามจุรีนะครับก็ตรงนั้นก็เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะ ทำการนะครับ แยกเส้นทางออกมาอีกนะครับเพราะว่า ตรงนั้นก็จะเป็นแนวโค้งของรถไฟทางไกลนะครับแล้วทีเนี้ย ตัวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะ เหมือนตรงเข้ามานะครับแล้วก็จะห่างจากรถไฟทางไกลประมาณ ร้อยถึงสองร้อยเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านถ้าสมมุติว่าทุกท่านขี่รถไฟทางไกลนะครับก็จะทำให้ มองเห็นตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงได้แต่ว่าก็อาจจะโดนบดบังด้วยต้นกฐินอยู่ข้างๆทางรถไฟนิดหน่อยนะครับแต่ก็จะมองเห็นได้อยู่นะครับก็จะห่างจากรถไฟทางไกลประมาณร้อยถึงสองร้อยเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านเนี่ยครับหลังจากนั้นก็จะ เส้นทางมันก็จะกลับไปเชื่อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับตรงบริเวณสะพานถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดนะครับหลังหลังจากนั้นก็จะ ขนานกันไปจนถึงนู่นเลยครับตัวสถานีปากช่องเลยครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงท่ามะนาวนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็อันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดู สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงแล้วครับผมเห็นไหมครับฐาน footing ข้างล่างก็ เสร็จแล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ หลังจากนี้ก็จะหล่อเพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวครับทุกท่าน นี่ก็จะเป็น ช่วงความคืบหน้านะครับหรือว่าการลงพื้นที่ บริเวณแถวแถวท่ามะนาวนะครับเพราะว่าสถานีความเร็วสูงปากช่องนี่อยู่บริเวณ แถวท่ามะนาวนะครับทุกท่าน โอเคนะครับไหนๆก็ลงพื้นที่มาขนาดนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปดูจนถึง จุดที่นู่นเลยครับจุดที่มันจะไปขนานกันกับ รถไฟทางไกลอีกรอบนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อไปโดยมอไซค์แล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับสภาพเส้นทางก็จะประมาณนี้ทุกท่านเห็นไหมฮะตอนนี้ก็ ขี่ไปด้วยนะครับพยุงโทรศัพท์ไปด้วยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีบางจุดที่ทำให้รถโยกนิดหน่อยนะครับทุกท่าน เนี่ยครับแต่ก็พยายามขี่เบาๆเอานะครับ เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขา สร้าง เสาตอหม้อขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ เสาเข็มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ขุดหลุมไว้ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับเตรียมทำฐาน footing ต่อไปนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็มีโครงเหล็กลงมานะครับ ในอนาคตก็น่าจะ ทำการเทคอนกรีตลงมานะครับเพื่อทำเป็นฐาน footing แล้วก็เตรียม หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงต่อไปครับทุกท่าน ส่วนมากก็จะเหลือเฉพาะเสาใหญ่ๆครับผมที่ ยังอยู่ในขั้นตอนของอ่าการทำ footing นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็ เสาเข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่การทำ footing ต่อไปนะครับเห็นไหมครับก็ทำการขุดหลุมเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ ส่วนเสาที่เป็นเสาตอหม้อปกติก็คือตอนนี้ก็ คืองาน footing เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวครับเห็นไหมครับทุกท่านตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า มีเหล็กชี้ขึ้นมาแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะทำการหล่อเสาต่อไปแล้วครับซึ่งตอนนี้ทางผู้รับเหมาเองก็กำลังดำเนินการ หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอยู่ครับทุกท่าน แต่ว่าก็ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยครบทุกตัวนะครับแต่ว่าก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับคาดว่า ภายในปีใหม่นี้นะครับก็น่าจะเห็นหลายเสาอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับ ติดตามช่องผมไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านดู ทุกๆเดือนแหละครับเดือนหนึ่งผมก็จะมาอัปเดตสองครั้งนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ท่ามกลางป่าอ้อยแบบนี้เลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เสา ก็คืออยู่ในขั้นตอนเตรียมหล่ออย่างเดียวครับเห็นไหมครับ footing ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณข้างหน้าที่เรากำลังจะขี่รถไปถึงตรงนั้นก็จะเป็น สะพานถนนนะครับหมายเลขสองสองสี่เจ็ดนะครับซึ่งพอข้ามสะพานถนนหมายเลขสองสองสี่เจ็ดตรงนั้นไปนะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกับ รถไฟทางไกลก็จะกลับมาขนานกันนะครับ แล้วก็จะตรงเข้าไปที่ตัวสถานี ปากช่องนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นไหมเห็นเสาโทรเลขของรถไฟทางไกลแล้วไหมครับนั่นแหละครับ เนี่ยครับเขากลับมาขนานกันอีกรอบตรงบริเวณนี้แหละครับพอข้ามสะพานไปหลังจากนั้นก็ขนานยาวเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นช่วงท่ามะนาวนะครับหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านไป ดูช่วงกลางดงกันนะครับว่า ช่วงกลางดงตอนนี้มีความคืบหน้าไปยังไงบ้างนะครับ ช่วงกลางดงไปถึงโรงงานยาหม่องเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับทุกท่าน ก็มีแค่การปรับหน้าดินไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับทุกท่าน โดยช่วงกลางดงเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ ไม่ได้ขนานกับรถไฟทางไกลนะครับผม ก็คือช่วงกลางดงเนี่ยก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ตรงเข้าไปในป่าอย่างนี้นะครับก็จะ ผ่านโรงงานยาหม่องนะครับแล้วก็จะกลับมาขนานกันอีกรอบหนึ่งก็คือพอไปถึงนู่นเลยครับ ตัว สะพาน รถไฟทางคู่ของ มวกเหล็กนะครับตรงนั้นแหละครับที่มันเป็นจุดทางลงของรถไฟทางคู่มวกเหล็กนะครับจุดนั้นก็จะกลับไปขนานกันอีกรอบหนึ่งแล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตัวรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะ ขนานไปกับแนวรถไฟทางคู่ใหม่นะครับส่วนรถไฟ ทางไกลเส้นเก่าก็จะทำการโค้งเป็นรูปตัวยูนะครับรอบแอ่งมวกเหล็กนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับ มาขนานกันอีกรอบตรงช่วงที่จะเดินทางเข้าที่ตัว สถานีมวกเหล็กนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับแนวโน้มของเส้นทางตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับก็จะเป็นแค่ร่องรอยการปรับพื้นที่เก่าๆนะครับ ผมเข้าใจว่านะครับช่วงบริเวณนี้เขาน่าจะรอทำช่วง แก่งคอยนะครับแล้วก็มาแถว ทับกวางนะครับแล้วก็ช่วง บริเวณมวกเหล็กให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะมาลุยทางนี้แบบ เต็ม steam นะครับแต่ว่าก็คือ ช่วงนี้ก็คือมาเคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็สร้างอาณาเขตไว้ก่อนเฉยๆนะครับว่าอันนี้ก็คือแนวเขตนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นปีหน้าแหละครับสำหรับช่วงนี้เพราะว่า แนวเขตตรงบริเวณนี้มันก็จะเป็นระดับดินทั้งหมดนะครับก็จะยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ จนถึงโรงงานยาหม่องนะครับถึงจะเริ่ม ปรับเปลี่ยนจากระดับดินเป็นทางยกระดับนะครับเนี่ยครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับขี่เลาะในป่า พาดูความคืบหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับช่วงเดือนตุลาก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรนะครับทุกท่านนี่ครับตอนนี้เริ่มเข้าไปในป่าแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ก็เริ่มห่างจากเส้นทางรถไฟทางไกลแล้วนะครับอันนี้ผมขี่มอไซค์ก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันครับทุกท่าน นี่ครับแต่ว่า เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็เลยต้องเสี่ยงเข้ามาแบบนี้ครับทุกท่านเนี่ยครับ ส่วนมากนะครับพืชผลที่เกษตรกรปลูกแถวนี้ก็จะเป็นพวกต้นข้าวโพดนะครับก็อาจจะเห็น สวน ที่เป็น ต้นแก้วมังกรด้วยนะครับสวนหนึ่งนะครับ แต่ส่วนมากก็เห็นข้าวโพดนะครับเยอะนะครับแถวนี้นะครับที่เขาปลูกกันอยู่นะครับทุกท่านเนี่ยครับ นี่ไงต้นแก้วมังกรที่ผมพูดถึงนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้แหละครับที่เป็นบริเวณต้นแก้วมังกรนะครับเห็นไหมครับก็จะมีป่าหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับแต่ว่าลูกยังไม่เกิดครับผม ก็จะมีสภาพตามทุกท่านทุกท่านเห็นนะครับ โอเคนะครับตรงบริเวณนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับทุกท่าน ก็ผมจะพาทุกท่านขี่ไปเรื่อยนะครับ ก็จะขี่ไปถึงบริเวณที่เป็นทางตันที่อยู่ข้างหน้านะครับตรงนั้นมันก็จะเป็น เหมือน อะไรบางอย่างนะครับ มันเป็นเหมือนพุ่มไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นกลุ่มต้นไม้ใหญ่ๆตรงนั้นนะครับเขาก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นฝรั่งนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็เท่าที่ผมดูลูกมันก็ยังไม่เกิดนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเคลียร์พื้นที่ไปจนถึงข้างหน้าตรงที่ทุกท่านเห็นตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นมันก็จะเป็นกลุ่มต้นไม้ประมาณ ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าก็คือเขาก็เคลียร์ไปแค่ถึงตรงนั้นนะครับ พอทะลุตรงนั้นไปนะครับทุกท่านก็จะ ตรงไปถึงหน้าโรงงานยาหม่องเลยครับทุกท่านก็จะ ห่างจากโรงงานยาหม่องนะครับมาถึงตรงจุดนี้ก็ประมาณ สองร้อยเมตรโดยประมาณนะครับเท่าที่ผมกะระยะทางนะครับทุกท่าน เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาสุดแค่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะขึ้น ถนนใหญ่นะครับก็จะเป็นไม่ใช่ถนนใหญ่หรอกครับมันเป็นถนน เล็กๆที่เชื่อม ระหว่าง เส้นทางตรงนี้ครับผ่านหน้าโรงงานยาหม่องพอดีนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านข้ามไปดูจุดหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ช่วงที่จะไป มวกเหล็กนะครับ โดยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ พอมาถึงจุดนี้ก็จะ อยู่ฝั่งขวามือแล้วครับทุกท่านก็จะ ข้ามตรง เส้นทางตรงนี้มานะครับแล้วก็จะมาอยู่ฝั่งขวามือตาม แนวเขตของ รถไฟทางคู่ที่เป็นสะพานสูงๆตรงนี้เลยครับทุกท่านซึ่งตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะมีสภาพตามที่ทุกท่านเห็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับ ถ้าปกติถ้าเขาเข้าพื้นที่ตรงนี้ก็จะโล่งเตียนเลยครับทุกท่าน นะครับต้นไม้พวกนี้ก็จะโดนเคลียร์ออกหมดแล้วนะครับเพราะว่าแนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็คือจะ อยู่ในฝั่งขวามือพอดีเลยครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้พุ่มไม้ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ถ้ามีการเคลียร์พื้นที่ พุ่มไม้ตรงนี้ก็น่าจะออกหมดนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะ ตามแนวที่ผมพาทุกท่านขี่ไปดูอย่างนี้แหละครับตามแนวสะพานตรงนี้แหละครับสะพานรถไฟทางคู่เลยครับทุกท่าน เนี่ยครับพอมาถ่ายด้านนี้ก็คือทีเนี้ยรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็อยู่ก็คือตอนเนี้ยถ้าเทียบผมอะผมว่าอยู่ฝั่งขวาสุดถูกไหมแล้วก็ รถไฟทางคู่อยู่กลางนะครับรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ซ้ายสุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับตรงเข้าไปที่ตัววัดน้ำพุเลยครับ ก็หลังจากนั้นนะครับพอถึงวัดน้ำพุก็จะข้ามวัดน้ำพุอีกทีนะครับแล้วก็จะผ่านตรงหรือว่าศาลาที่มันจะมีเมรุเผาศพนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะตรงออกไปนะครับแล้วก็ไปข้ามกับ รถไฟทางไกลตรงบริเวณนั้นพอดีนะครับ แล้วก็จะตรงเข้าที่ตัวสถานีมวกเหล็กพอดีนะครับท่านเนี่ยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านอัปเดตให้ถึงแค่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม